สวัสดีคนเลยนะครับนะเราจะมาตำส้มตำกัน ตำบักหุ่ง พริกพริก
ใส่มะเขือไหม
พริกใส่อยู่
พริกอยู่นี่ มีพริก
อ๋อ
พริกดิบว่าเยอะเด้อ มีแต่พริกแห้งอ่ะ
เออที่หาน้ำอะไรอ่ะ อ่าดื่มอีกลูกๆเอาเผ็ดไหมครับ
<laughs> บักนาว บักนาวต้องใส่ไหม <laughs> ลูกโตนอ่ะ
อืม
ไม่ได้ทำกับข้าวนานมาก
แล้วทุกวันเจ้ากินอย่างอ่ะเลือก เลือกอ่ะ
ส่วนใหญ่หนูก็กินที่มีในตู้อะ มีอะไรหนูก็กินอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยว มันอยู่คนเดียวกินง่ายอยู่
มันกินง่าย
อยู่คนเดียวต้องหนึ่งต้องมีไข่ไว้ตุนไว้
อืม
ข้าวข้าวกล่อง
อืมกับข้าวกล่อง
ถ้าไม่อยู่คนเดียว
ข้าวกล่องไมโครเวฟ เนาะ
กินแบบ
เออเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับปลาทู
ง่ายๆเลย
ปลาทูนี่ไม่ได้ เข้าใจปะ
เอาโบเผ็ดไปไหนอยเนาะ
มีหอยดอง
เอาพอดีกิน
หอยดอง แล้วน้องก็ไปเลือกอย่างนี้มาพี่นัทเอาไว้ใส่พริกแห้งใส่อะไร
อ๋อ
อืม
ชอบ
แล้วมันก็แห้งจริงๆเอาแต่แค่นี่ซื้อมาใหม่ตัวหนึ่งว่ะ แค่
แค่ไหน อันนี้ลุงสีทำให้
เนาะ
จ้า
เพราะลุงสีมีฝีมือนะ
โอ้ขังไว้นะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยลุงสี
ทำสวยด้วย
ตัวเท่าไหร่
มาก
จะเอาไม้ที่ไหนมาเนาะ
ก็นี่ไง หนูให้ไม้แกไปทั้งสามต้น
ไม้ยูคา
ยูคาใหญ่สองต้นต้นอันนี้ต้นหนึ่ง
อ๋อ เบียร์เบิ้งในคลิปไหมต้นยูคาต้นหนึ่งเขาซื้อต้นใหญ่อะต้นละพันแต่ว่า
อืม
เวลาไปเฮ็ดขายเนี่ยได้กำไรต้นละหมื่นหมดเลย
แกก็น่าจะได้เยอะอยู่เพราะว่าให้แกไปสามต้น
อืม
ทำได้หลายอย่างแปรรูปได้เยอะเลย
แม่น
เพราะอะไรรู้ป่ะแค่ใบหนึ่งก็สองพันสามพันแล้วเบียร์
อืม
อืม
แต่ก็เราก็ถือว่าทำบุญช่วยแกเนาะ
อืม
แกก็ดูแลบ้านให้ว่างๆแกก็มารดน้ำต้นไม้ให้
แกยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่แกยังอยู่เนี่ย อยู่กับลูกชาย
แกไป แกไปมามา
ฮะ
แกไปไปมามาเหรอ
ไม่แกนอนอยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อมาอยู่นี่ละ
จริงๆแกก็อยู่นี่นะแต่ก่อนแกก็อยู่นี่ ก็เติมต่อไฟให้แกยาวไปถึงนู่นน่ะ
อ๋อต่อ
ตอนนี้ก็
แกมีไฟแล้ว
ก็ให้แกใช้ไฟที่บ้าน
อืม
ต่อมิเตอร์ให้แกเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังไม่คิดหรอกเพราะว่าแกใช้ไฟแค่หลอดเดียวเอง
อ๋อ
แต่ในอนาคตถ้าแกใช้เยอะเราค่อยคิด พี่นัทเอาแก้วมาไหม
ปลาแดก
เอามามีน้ำอยู่
ไปข้างรถ
เอามาแล้วไง
เอ๊ะใส่หอยหอยดองน้ำบ่ครับ บ่รู้ใจปลาแดกมันบ่ว่าเค็มบ่เค็ม
ชิมดิ
ปลา ปลาเอ้ย
ใส่น้ำปลาอยู่บ่ตำบักหุ่ง
ใส่ นิดนึงอ่ะ เมียผมว่าปลาแดกมันรสชาติแบบ
มันเค็มนะ
บ่
เนี่ย
แน่มีดหาย
อ่ะ
โอ้ปลาแดกเขากินแบบไหนดี
ปลาแหนกปลาแดกหนู
ไปกินนะเอามีดเอ้ยเอามีดไปใส่น่ะ
หืม เอาเจ้าของใส่อยู่ผู้เดียวเดี๋ยวท่านได้หยิบไปใส่เด็ก
บอเอ้ยเอาไป
อ๋อเอาใส่กล้องเหรอวะ มีดหยัง
ตอนที่เบียร์ซับพูดอะไรเอ้ยอะยืมไปนะ
บ่เด้เอ้ยบ่ท่านได้หยิบหยังได้เดียว
เนี่ย
อีหลี นี่เอ้ยยังบ่ทันได้หยิบหยังเลย
ผู้ใดหยิบเอาไปเนาะ
อยู่กันสองคนเนี่ยจะรู้ไหม
โอ้เลย
งูกัดตาย
บอ สีมีดเป็นแบบมีดไหม
โอ้
มันก็มาคุณสีมีดนะ
ย งูกัดตาย
ใส่หมูกล่องด้วยนะครับ
เอาพี่รัฐ ขวดมันอาจจะไม่สวยหรูฝุ่นมันเยอะ
เออค่อยมีแล้ว ค่อยพกของค่อยมา
อันนี้ก็ใส่น้ำมือ เหมือนเดิมเนี่ย
เผื่อน้องกินด้วยใช่โลดโอ้ยมะเขือเหลืองนั่นแซ่บนะเบียร์ มะเขือนั่นน่ะสำหรับตำบักฮุงแซ่บมาก
มะเขือ มะเขือคืน มะเขือคืน
เอฟ ซี มาทานส้มตำด้วยกันเด้อค่ะ
อยู่โรงเรียนคือเก่า
สวัสดีค่ะ
พี่นก
พี่นกว่า
สวัสดีแม่ตูน
โอ้แกจะพาแก๊งสามถึงไปนอน
สวัสดีค่ะ
นั่นบ่
น้องโซเชียลจะช่วยครับ
แมน
โอ้เตรียมตัวเลยเด้อ
เฮงๆครับนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย
มะนาว
ค่ะนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
พี่มีมะนาวไหมอ่ะ
มะนาวมะนาว มะนาวบ่
มันผสมบ่เบียร์ เอยยานอยู่เฮียนบ่มีบักนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอยไปหา
อ๋อ
ตำบักหุ่ง
ใส่ข้าวดองน้ำป่ะครับ
เจอแล้ว โอ้มีพริกด้วย มันมุดตู้เย็นตัวเอง จากหน่วย
มะนาวใส่เลย ใส่จะ ครึ่ง อืม มันหล่น
เบียร์กินน้ำแดงโซดาไหม
ได้ครับได้
เอาแก้วนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ไม่มีแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนที่บ้านมีแก้วอยู่ตรงไหน อันนี้ดีกว่าสะใจดี
แม่น
ไป มันมาเฝ้าอาหารเมื่อวานหนูใส่เต็มถังหมดเลยพี่นัท หนูใส่อาหารแห้งอะเต็มถังอันเนี้ย มันหมุนเวียนมากินกัน
ดีแล้วได้บุญ
ไม่เหลือเลย
แสดงหมาหลายตัว
โอ้โห ไม่ใช่หมาหนูนะ
อืม
อืม หอม
อืม
สุดยอดกลิ่น อร่อยมาก
อืมจะเอาประเดี๋ยวเนี่ย
แค่ได้กลิ่นก็สุดยอดแล้วอ่ะนะแค่มันบ่
เข้มเลย อืมแต่ตอนนี้เดียวเนี่ยเนี่ย
เปิดไงอ่ะเปิดก็ได้ คิดก่อน จำได้ว่าซื้อที่เปิด
เปิดเลยครับเนี่ย
เปิดได้ น่าจะนะ เออมันทำงานเงียบดีเนาะ ถือว่านิ่ง
โอ
ซื้อมา
้
เลย
ซื้อมาทำซื้อใหม่บ่อยเนี่ย
พี่แต่ปลาร้า
จ้า
เอาแล้วบ้านนู้นน่ะ
อร่อยนะ
หาบ้าน
อ๋อไว้บ้านนู้น
จ้า อะไรนะเมีย
ปลาร้าอร่อยนะ
รู้ไหมว่ามันมาหลายสูตรมาก
เออเลยมาเลย เสร็จแล้วครับ โอ้ว้าว อืมทุกคน มามากินด้วยกันนะครับส้มตำนะครับ เสร็จแล้ว